ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็หายป่วยแล้วนะคะ ไม่หายก็ต้องหาย เพราะว่าได้ยาใจที่ดี <laughs> โอเค สำหรับคนที่เพิ่งเพิ่งเข้ามารับชมครั้งแรกนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด subscribe กดอะไรก็ตามให้ด้วยนะ จะได้มีกำลังใจในการไปช้อปปิ้งของสนุกๆมา unbox ให้ดูอีกนะคะ ก็ทำตามสัญญามาให้นะ สำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปสองคลิปก่อนหน้าเกี่ยวกับการซื้อ Rolex ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ วันนี้เราก็ไปจัดมาอีกหนึ่งเรือน ว้ายสามอาทิตย์สามเรือนเลยนะคะ ก็ถามว่าได้ยากไหมเนี่ยสำหรับคนที่เคยเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะคะ ขอแนะนำตัวก่อนว่าเราอะชื่อเอิร์ธนะคะ หรือว่าเพื่อนๆในเพจเนี่ยก็จะเรียกว่า Madame Mamuang นะคะ ที่ที่ชื่อ Madame Mamuang เนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นคนที่มีสามีแล้วนะ ก็เลยเรียกตัวเองว่ามาดาม เพราะว่าไม่สามารถเรียกตัวเองว่ามามัวแซลได้อีกต่อไปนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของการเรียกตัวเองว่ามาดาม แต่จริงๆเป็นคนแบบมัธยัสถ์ติดดินนะ <laughs> ส่วนมะม่วงเนี่ยก็มาจากลักษณะหน้าค่ะ เป็นคนหน้ายาว จริงๆแล้วเนี่ยมะม่วงอ่ะเป็นฉายาของน้องชายที่เพื่อนเขาล้อเรียกเล่นสมัยเด็กๆนะคะ ก็เขาถูกล้อว่าหน้าเหมือนแบบ mango อะไรเงี้ย ส่วนเราก็เลยแบบตอนที่ตั้งชื่อเพจก็คิดไม่ออกว่าจะทำชื่ออะไรดีอ่ะ ก็เลยขโมยชื่อน้องมานะคะ ว่าเป็นมะม่วงละกันนะเราก็ชอบกินมะม่วงมากๆด้วย ก็เลยเป็นที่มาค่ะ ตอนนี้เราย้ายมาอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เพิ่งจะโดนโควิดพิชิตไป แล้วก็ต้องกักตัวอยู่บ้านนะคะ ทีเนี้ยก่อนหน้าที่เราจะป่วยเนี่ย เราก็มีการไปช้อปปิ้ง แล้วก็ไปเจอช็อปนี้นะคะ ที่เขาก็ขาย Rolex อยู่เหมือนกัน อยู่ที่ Bahnhofstrasse ที่ซูริกเหมือนกันนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่รู้เนี่ย ส่วนมากก็คือเราสามารถซื้อ Rolex ได้จากช็อป Rolex ใช่ไหมคะ แต่ว่าที่ซูริกอะเท่าที่เราเข้าใจนะ คือไม่มี Rolex ที่เป็นบูติกจริงๆอะจะมีอยู่ที่เจนีวาเท่านั้น แล้วก็ถ้าจะเป็นซูริก ลูเซอร์อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นช็อปที่เขารวมหลายๆแบรนด์เอาไว้อะค่ะ แล้วก็ช็อปก็จะชื่อ Bucherer นะ คนไทยค่อนข้างจะรู้จักดี Bucherer แล้วก็ Gübelin ใช่ไหม แต่ทีเนี้ยในซูริกมีอีกเจ้านึง อีกช็อปนึงที่เราสามารถเข้าไปดู Rolex ได้เหมือนกันนะคะ หน้าร้านนะเขาก็จะเขียนว่าอืม น่าจะอ่านว่าเบเยอร์นะ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่า เพราะว่าภาษาเยอรมันก็คือยังติดลบอยู่ <laughs> ก็ร้านชื่อเบเยอร์ค่ะ อยู่ดงเดียวกัน ไม่ใกล้ไม่ไกลจาก Bucherer เลย ที่ซูริกเนี่ย Bahnhofstrasse เนี่ยจะมี Bucherer อยู่สองสาขานะคะ สาขาหนึ่งจะอยู่ประมาณเยื้องๆ Chanel Boutique นะ เราเอาพิกัดของแบบแบรนด์ที่สาวๆน่าจะรู้จักเนาะ ส่วนอีก Bucherer หนึ่งค่ะ จะอยู่ติดกับ Dior เลยนะคะ ก็จะเป็น Bucherer ทั้งสองสาขา ส่วนเบเยอร์เนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่าง Bucherer ทั้งสองสาขานั้น บางทีเดินผ่านไปผ่านมาลองสังเกตดู ข้างล่างอะค่ะเขาก็มีนาฬิกาวางหลายๆหน้าต่างเลยมีหลายยี่ห้อเลยแล้วก็มี Rolex ด้วยนะคะ สามารถเดินเข้าไปดูไปสอบถามกับพนักงานได้ ทีนี้เจ้าเรือนเนี้ยขอบอกก่อนว่าเราอะเคยได้ให้คุณสามีลองแล้วที่ Bucherer สาขาหนึ่งนะคะ แต่ว่าเขาไปตัดสินใจเลือกเอาอีกเรือนนึง ส่วนตัวเราเองอะเราก็แบบงิดๆว่าเฮ้ยเราก็อยากได้เรือนนี้มันก็เป็นหน้าที่สวยแล้วก็เป็นหน้าที่ค่อนข้างสำหรับเราแล้วกันนะสายผู้ไม่ค่อยเล่นนาฬิกาเนี่ยแต่เราก็รู้สึกว่าพอเห็นปุ๊บมัน represent ความเป็น Rolex ได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วเราก็ไม่มีนาฬิกาลักษณะแบบนี้มาก่อนสีนี้มาก่อน วันนั้นเนี่ยก็เลยลองเดินเข้าไปที่เบเยอร์ดูนะคะ แล้วก็คุยกับพนักงานว่าเออนั่นนี่นู่นเราอยากได้นาฬิกาเรามีแล้วแหละ แต่ว่าเราอยากได้อีก <laughs> ประมาณนี้เนาะ story แต่ละคนก็ต่างกันไป แต่ก็ประมาณว่าเราแนะนำว่าเออเดินเข้าไปอะค่ะ ให้คุยกับเขา แบบแบบคุยกับเขาอะเหมือนกับว่าอธิบายตัวเราว่าเออแบบเราเป็นใคร เราแบบ เออมีความฝันอะไร เราอยากได้อะไร เรา แบบอยากได้นาฬิกาแนวไหน สีประมาณไหนเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยแนะนำให้เข้าแบบมีรูปไว้ในมือถือ แล้วก็เข้าไปถึงก็โชว์ให้เขาดูนะคะ เพราะว่าเราเชื่อเลยว่าร้อยละล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ย นาฬิกา Rolex เรือนที่ทุกๆคนตามหาค่ะ เขาก็ตามหากันทั่วโลกอะแหละ แล้วมันก็จะไม่มีของ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปแฟลชรูปให้เขาดูเลยว่าฉันอยากได้อันนี้อะเขาก็จะตอบว่าไม่มี มันไม่มีอยู่แล้วค่ะ ตัวเราเองอะไปลองไปถามไปตื้อไปวอแวขนาดสนิทกันนะเขาก็บอกว่ามันไม่มีจริงๆ คือถ้ามีอะเขาจะบอกแต่ณวันนี้ไม่มีเขาไม่ได้หลอกเรา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเข้าไปแล้วเรามีในใจแล้วว่าฉันจะเอาเรือนนี้แฟลชรูปให้เขาดูอะมันก็คือจะจบตรงนั้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปแล้วก็มีการแบบอะอย่างตัวเราเองนะ เพราะว่าหลายคนหลังไมค์มาถามว่าทำยังไงถึงได้ Rolex เยอะขนาดนี้เนี่ยเออส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ที่นี่ด้วย คือเราไม่รีบมาเมื่อไหร่ก็มาบางเรือนนี้เรารอสามวันนะคะ เดี๋ยวเล่าอีกทีเนาะแต่เรือนอื่นๆนะบางทีก็เอ่ออย่างเรือนสีชมพู Candy อ่ะเรารอห้าสัปดาห์ ส่วนเรือนของคุณสามีอ่ะก็คือมีเลย แต่ว่าเขาก็กลับไปคิดอีกประมาณแบบประมาณแบบ สามสี่ วันเนี่ยไปมาไปมาลองว่าเอาไม่เอานะคะ เพราะฉะนั้นเราอยากจะบอกว่าเดินเข้าไปอะค่ะ ให้บอกลักษณะประมาณว่าเราอยากได้แบบไหน อย่างเช่นว่าเออเราอะไม่เคยมีเรือนทองเลย เราอยากได้เรือนทอง เราอยากได้เรือนทองชมพู เราอยากได้เรือน two-tone เราอยากได้แบบหน้าเล็กหน้าใหญ่แล้วเราเปิด option ให้ค่อนข้าง open นะคะ ดูซิว่าเขามีอะไรมานำเสนอ คืออาจจะมีสิ่งที่เราชอบอยู่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราอย่างที่บอกว่าถ้าเราไปถึงแล้วก็เราให้เขาดูว่าเราจะเอาอันเนี้ย ซึ่ง ยากมากๆแน่นอนนะคะ แล้วก็เขาจะไม่ไม่รู้ว่าเขาจะแบบมี offer อื่นๆให้เราไหม ถ้าเกิดว่าเรามีความตั้งใจมาซะแน่วแน่แล้วว่าเราอยากได้อันนี้นะ ยกเว้นว่าคุณมีความตั้งใจแน่วแน่ว่าคุณอยากได้อันนี้จริงๆ อันอื่นยังไงก็ไม่เอาอะค่ะ ก็คือลองบอกเขาดูนะคะ แต่ส่วนตัวเราเรารู้ว่าไปด้วยความแบบ open สำหรับ option เนี่ยน่าจะดีกว่าสำหรับเรือนนี้ขอเล่าก็คือว่าเมื่อกี้เล่าค้างอยู่เนอะก็คือว่าคุณสามีอ่ะได้ลองแล้วนะคะ แต่ว่าเขาไปเอาอีกเรือนนึงทีเนี้ยเราก็เลยเดินเล่นไปเดินเล่นมาแล้วก็เราอ่ะไม่เคยแวะร้านนี้มาก่อนนะคะ วันนั้นก็เลยแวะเข้าไป แล้วก็ เอ่อ บอกเขาว่า ตัวเราอะอยากได้อีกสักเรือนนึง เราอะไม่เคยเป็นลูกค้าที่นี่มาก่อน แล้วก็เรือนที่เรามีอะ เอ่อ มันหน้า สามสิบเอ็ด เรารู้สึกว่าสำหรับเราบางวันอะเราอยากแต่งตัวแนวสปอร์ตกว่านี้ ก็คืออยากได้หน้าที่ใหญ่กว่านี้ มี option อะไรบ้างนะคะ เราก็บอกว่าเราโอเคกับ steel เราโอเคกับ two-tone ขอเราดูแบบหน้าตาแล้วก็สีละกัน ก็อะไรก็ได้ที่แบบ available อย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ตอนแรกอะเขาก็ถามเหมือนกันว่า you อยากได้สีประมาณไหน เราก็เลยบอกว่าโอเคถ้าถามเราอะนะ เราอยากได้สีแบบตระกูลคล้ายๆ candy อะ สีอื่นสีแดงอะไรอย่างงี้ก็ได้ สีแดงสีเขียวสีที่มันแบบค่อนข้าง strong หน่อย แต่ว่าเราขอหน้า สามสิบหก เพราะว่าเรามีหน้า สามสิบเอ็ด แล้วเราไม่เอาแล้ว เขาก็บอกว่าหน้า สามสิบหก อะ เอ่อ ไม่รับจองนะคะ ก็คือเป็นไปตามอย่างที่ทุกคนรู้ แล้วก็เป็นไปตามอย่างที่เราลองมากับหลายๆช็อปแล้วนะคะ หน้า สามสิบหก กับหน้า สี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นอะไรที่แบบคนแย่งกันเยอะนะคะ แล้วก็คิวจองค่อนข้างนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยร้านที่สนิทกันจริงๆเขาอาจจะรับจอง แต่ร้านที่ไม่สนิทกันน่ะเขาก็อาจจะยังไม่รับจอง พูดตรงๆตอนแรกเขาก็แบบค่อนข้างแบบ ไม่มีไม่รับจองเหมือนกัน แล้วก็เราก็จบไปใช่ไหมคะ เราก็เลยบอกว่า อ้าวจริงๆอ่ะเรา open สำหรับสีอื่นๆนะ ก็มีอะไรก็ขอดูก็แล้วกัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ชอบอ่ะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันว่าแบบจะเป็นยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยเข้าไปหลังร้านนะคะ แล้วก็เอามา present ให้เราหลายๆเรือนอยู่เหมือนกัน ก็มีทั้งแบบ dial ขาว dial ดำ dial แบบสีเทา two-tone คือมีเยอะมากให้เราลองนะ ก็เลยบอกว่าเอ่อเวลาเราเข้าไปเราลองเปิด option แบบนี้ดูนะคะ จะได้เห็นนาฬิกาที่ค่อนข้างหลากหลายกว่าเนอะ ทีเนี้ยจะบอกว่าเรือนที่เราได้มาน่ะก็เป็นหนึ่งในเรือนที่วันนั้นน่ะเขาเอามาให้ดู แล้วก็เรือนที่อันไหนไม่พร้อมขายอะค่ะ เขาก็จะติดสติกเกอร์สีส้มว่า not for sale เอาไว้ ส่วนบางเรือนน่ะเขาก็ไม่ได้มีสติกเกอร์ติด ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราพลาด แบบเก็บสีหน้าไม่อยู่หรือเปล่า คือมันมีหลายเรือนใช่ป่ะที่เขาเอาออกมาให้อะ พอเราเห็นสีเขียวปุ๊บเราแบบจับเลยว่า ฉันอยากได้อันนี้ ทั้งๆที่มันไม่มีสติกเกอร์ว่า not for sale นะ เขาก็เลยบอกว่าอันเนี้ยไม่ขาย เฮ้ย เราก็แบบว่า อ้าว ไม่ขายแต่ไม่มีสติกเกอร์ แต่เราก็แบบ คือเราพลาดแล้วไง เราเก็บอาการไม่อยู่ เออ เขาก็พยายามเชียร์เรือนอื่นๆอื่นๆอื่นๆให้เรา แต่เราก็แบบว่า ก็แบบมันก็สวยนะ คนไม่ได้มีนาฬิกาเยอะแยะ หน้าขาวก็อยากได้ หน้าดำก็อยากได้ อยากได้ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย แต่มีความรู้สึกว่าอยากได้หน้าสีเขียว อันเนี้ยมากสุดต่อให้ไม่ขาย ส่วนหนึ่งอ่ะเป็นเพราะว่านาฬิกาคุณสามีก็มี element ของความสีเขียวอยู่ เราก็เลยคิดว่าถ้าเรือนแบบ โอ พี Tiffany ยังไม่มา เราใส่สองอันเนี้ยคู่กันก็น่าจะน่ารักดี ก็เลยคิดว่าโอเคเราเอาอันนี้แหละ ถึงแม้ว่าเขาอ่ะบอกว่าอันเนี้ยแบบต้องสั่งเอาไว้ แต่เราอ่ะค่อนข้างมั่นใจว่า ว่า ก็มันไม่มีป้ายแบบ not for sale อ่ะ เขาก็ต้องขายเราดี แต่เขาอาจจะแบบลีลาทดสอบจิตใจเป็นเทวดาในบ่อน้ำทดสอบแบบนายพรานว่าเราจะไปแบบ greedy เอาเรือนอื่นๆที่มันพร้อมขายหรือเปล่าอะไรเงี้ย เออ แต่เราก็คิดว่า เราไม่เอาเนื่องจากเรามีเวลาแต่ถ้าเป็นคนอื่นก็คืออาจจะลองตัดสินใจแบบอื่นดูเนาะสำหรับใครที่แบบแวะมาเที่ยวเราก็รีบอะไรเงี้ยค่ะเออแต่เราก็บอกว่าเรารอเราจะรอเรือนนั้นถ้าเกิดว่าเอ่อ you มี you ก็มีถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เอาเออไม่เป็นไรเขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเขาขอเวลาเอ่อวันนั้นวันศุกร์ใช่ไหมคะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาขอเวลาเคลียร์กับ colleague เพื่อนร่วมงานก่อนว่าแบบปล่อยอันนี้ให้ได้ไหมแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะติดต่อกลับอาจจะแบบอังคารพุธอะไรเงี้ยศุกร์พฤหัสเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงเขาก็พูดแบบนี้อืม ทีเนี้ยเขาก็ เอ่อรับเรื่องไปตัวเราเองอะค่อนข้างมั่นใจว่าวันอังคารอะเราจะต้องได้รับโทรศัพท์แน่นอนเพราะว่ามันมันดูแบบมันไม่ได้ on hold อะแล้วมันก็ไม่ได้มีป้าย not for sale แต่เขาอาจจะต้องการไปเช็คอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ต้องขอเวลาเออแล้วก็ เขียนชื่ออะไรไปเบอร์ติดต่อนะคะทีเนี้ยเอ่อ อาทิตย์ต่อมาวันอังคารเขาก็โทรมาจริงแล้วก็แจ้งว่าโอเคเรือนนี้สรุปไปเคลียร์มาแล้วเป็นเรือนที่ไม่ได้ติดโฮติดอะไรติด display หรืออะไรก็ตามสามารถขายให้ได้ ดีใจมากเลย เราก็เลยนัดกับเขาอาทิตย์ต่อมาเขาว่า ว่าแบบเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเขาไปเอาเพราะว่าวันที่เขาโทรมาก็คือยังค่อนข้างป่วยอยู่ด้วยแล้วก็อากาศข้างนอกอ่ะอากาศไม่ดีเลยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยนัดกันอีกทีนึงละกันเขาก็เก็บไว้ให้หน่อยเขาก็เก็บไว้ให้นะเขาก็ไม่แบบ ยูเอาต้องมาเอาเดี๋ยวนี้หรือว่าต้องมาจ่ายตังอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไรแบบนั้นนะคะเอ่อวันที่เราไปเอาเนี่ย เขาก็ยังให้เราลองแล้วก็ถามเราว่าชอบจริงไหมชัวร์ไหมเอาเอาจริงๆไหมแล้วค่อยเก็บเงินนะไม่มีเหมือนกับแบบว่า แบบก็เราเก็บไว้ให้แล้วเธอต้องเอาอะไรเงี้ยไม่มีแล้วก็เอ่อไม่มีการ assume ว่าในเมื่อเรา confirm แล้วเนี่ยเราจะต้องมาเพื่อจ่ายตังค์เท่านั้นเขาก็เอามาให้เราลองแล้วก็ให้เรือนอื่นๆเราลองอีกทีเพื่อความแน่ใจแล้วก็มีแบบ present เรือนอื่นๆให้เราแล้วก็ present เรือนอื่นให้คุณสามีด้วยว่าสนใจเรือนเหล่านี้ไหมเพื่อให้เราดูให้ชัวร์ว่าโอเคนะชอบอันนี้จริงๆนะแล้วก็ค่อยทำการจ่ายเงินส่วนเรือนอื่นๆเนี่ยก็มีการคุยกันเหมือนกันบางเรือนเขาก็บอกว่าพอจองได้พอหาได้นะคะส่วนบางเรือนเนี่ยเขาก็บอกว่า อย่ารอเลยอะไรอย่างเงี้ยห้าปี up แน่ๆลองดูแบบอื่นดีกว่าแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วก็เขาพูดว่าเดี๋ยวช่วงสิ้นเดือนเนี่ยมันจะมีคอลเลกชันใหม่ออกนะคะแล้วก็ถ้าชอบอันไหนอ่ะรีบมาจองอันนั้นกับเขาดีกว่าอย่าไปเอาไอ้เรือนที่มันแบบมีคนรอเยอะๆๆแบบนั้นเลยยกเว้นว่าชอบจริงๆก็เดี๋ยวยังไงสิ้นเดือนเนี่ยอีกไม่กี่วันนะคะก็เดี๋ยวจะไปดูอีกทีนึงนะว่ามีอะไรออกใหม่หรือเปล่าเพราะว่าที่เราไปจองเรือนอื่นๆมาให้คุณสาก็คือเป็นเรือนที่ฮอตฮิตมากเราก็คิดว่ากว่าจะได้เนี่ยเอ่อร้าน Bucherer ก็บอกแล้วว่าห้าปี up อะไรเงี้ยเราก็คิดว่าแบบ เราต้องมีอ่ะมันเราจะแบบรอไปอีกห้าปีโดยไม่ได้อะไรคงไม่ได้นะคะก็เดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยอีกไม่กี่วันเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงว่าเขามีอะไรออกมาบ้างค่ะ